ดัดสวัสดีพี่น้อง สวัสดียามเช้าจ้า วันนี้วันที่ห้านะคะ วันที่ห้าเมษายนเดือนที่ร้อนมาก ร้อนแห้งแห้งพี่น้อง เมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่ว่าแม่นตับสิแตก เบิ่งมื้อนี้มีอาการอีกแล้ว พระจันทร์แดงจึ่งครึ่ง พระอาทิตย์แดงจึ่งครึ่งขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยละฮ้อนแฮง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกองศานะคะ มื้อวานนี่ โอ้ย มื้อวันที่สี่น่ะ วันที่สามวันที่สี่น่ะ ฮ้อนแฮง ข้อยฮ้อนแฮง เอาบรรยากาศ อันนี้ก็อาหาร อันนี้เป็นคนมีค่านะจ๊ะ คนมีค่านี่คนมีค่า ข้อยเป็นคนมีค่า ยายเขียวเป็นคนมีค่าเด้อจ้า อันนี้ก็ต้นหมากทุเรียนต้นเดียวที่ภูมิใจมากที่สุดเลย พยายาม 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 พยายามที่ อ่า หดตอนเช้าทุกมื้อ ย้านเพิ่นตาย อย่าเอาย้านเพิ่นเดด ย้านเพิ่นตุย <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง อู้ย พุ่นเห็นบ่ เลี้ยวไปดอกไม้ ดอกไม้ต้นนั่นละ ต้นที่ถ่ายให้เบิ่งนะ สวยสวยสวยงามมากค่ะ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ คันเป็นจั่งซี้เบิดมื้อข้อยก็สิมีความสุขแรง เย็นสบาย พุ่นน่ะ ต้นหมากทุเรียนข้อย ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนอย่างงามนะจ๊ะ กำลังผลิใบมากเลย ผลิใบ ผลิใบ แล้วก็มี น้อยหน่า เออ น้อยหน่าหรือบักเขียบเนาะ กำลังเป็นหมาก เพราะว่าเพิ่นได้อานิสงส์จากการหดทุเรียน เนี่ย ได้อานิสงส์จากการหดทุเรียน แล้วก็มีอันหนึ่ง มีอันหนึ่ง มีอันหนึ่งมาฝาก อยู่ซื่อๆก็โผล่มา บ่รู้ว่ามาได้จั่งใด จืด อันนี้ดอกอะไรพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม งามงามมึงเนี่ย คันเห็นแต่น้อยๆเอาไปอีแล้วป่านนี้ มาเห็นตอนเพิ่นใกล้สิอาเกษียณแล้ว งามงามแหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ดอกบักใหญ่งามหาย งามจ้า